ปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทีมล่าสุด ยิงจุดโทษเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ สองพันยี่สิบห้า ไปครองได้สำเร็จ โดยเกมนี้สเปอร์เป็นฝ่ายออกนำก่อน สองประตูต่อศูนย์จากมิกกี้ฟันเดอร์เฟนนาที สามสิบแปด และคริสเตียนโรเมโรนาที สี่สิบเก้า แต่เปแอสเชมีฮึดท้ายเกม ไล่ตีเสมอ สองประตูต่อสอง จากอีคังอินนาที แปดสิบห้า และกอนซาโลลามอสนาที เก้าสิบบวกสี่ ทำให้ต้องไปตัดสินด้วยการยิงจุดโทษเอาชนะสเปอร์ไปได้ สี่ประตูต่อสาม คว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพไปครองเป็นสมัยแรก ผลการจับสลากฟุตบอลคาราบาวคัพรอบสองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจองานไม่หนัก บุกไปเยือนกริมสปี้ทาวน์ทีมจากลีกทู ซึ่งมีจูซุนซับเบล นักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษค้าแข้งอยู่ ขณะที่ สอง ทีมจากพรีเมียร์ลีกจับชนกันเอง ได้แก่บอร์นมัธจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด ขณะที่วูฟแฮมตันจะพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ส่วนผลการจับสลากทีมจากพรีเมียร์ลีกทีมอื่นๆ ฟูแล่มพบบริสตอลซิตี้ ออกฟอร์ดยูไนเต็ดพบกับไบรตัน เบอร์ลี่พบดาร์บี้เคาน์ตี้ ซันเดอร์แลนด์พบฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ เชฟฟิลด์เวนส์เดย์พบลีดยูไนเต็ดและเอเวอร์ตันพบแมนส์ฟิลด์ทาวน์สำหรับการแข่งขันคาราบาวคัพรอบสองจะแข่งขันในระหว่างสัปดาห์ของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางโมโนแม็กซ์ สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามเตรียมยื่นอุทธรณ์กรณีมีผู้เล่นถูกตัดสิทธิ์และถูกริบผลการแข่งขันในศึกวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกหลังถูกสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติทำการตรวจโครโมโซมหรือตรวจเพศผู้เล่นสองรายหลังเกมที่เวียดนามเอาชนะเปอร์โตริโก สามต่อหนึ่ง เซตและตัดสินว่ามีผู้เล่นหนึ่งรายขาดคุณสมบัติแข่งขันล่าสุดสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามยืนยันว่าทีมไม่ได้ละเมิดข้อบังคับการแข่งขันและได้ปฏิบัติตามขั้นตอนการลงทะเบียนของ เอฟ ไอ วี บี ครบถ้วนแล้วอย่างไรก็ตาม เอฟ ไอ วี บี ได้ขอเอกสารต้นฉบับเพิ่มเติมอย่างกระทันหันและกำหนดคุณสมบัติใหม่สำหรับผู้เล่นซึ่งเวียดนามระบุว่าไม่เคยมีการใช้เกณฑ์นี้กับนักกีฬาเวียดนามมาก่อนทั้งนี้หากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติตัดสินว่าเวียดนามมีความผิดจริงสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามจะถูกปรับเงินเป็นจำนวน สามแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือราว หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทต่อผู้เล่นผิดกฎรวมไปถึงบทลงโทษการระงับกิจกรรมของสหพันธ์ทีมหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเป็นเวลาสูงสุดสองปี